สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบุคลากร และวิธีการใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์อย่างถูกวิธี
มันของกู สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบุคลากร ในการใช้วินมอเตอร์ไซค์อย่างถูกวิธี ขอให้ทุกท่านโปรดสละเวลาให้ความสนใจเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง วินของเราแต่งกายสุภาพเรียบร้อย อีกทั้งยังมีความรู้ทางด้านการกีฬา
ตีเข้าตีเข้าเออเออ
อีกทั้งยังมีความรู้ข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมือง
นั่นกูว่าแล้วเนี่ยว่าแล้ว มันสิถูกจับมวย
โอ้แฮงจับแฮงหลายเนี่ยจักอีหยังดอกแฮงจับแฮงหลาย
อืม แม่น ว่ามันแพงเด้แต่มันได้ถูกจับเนี่ย
แม่น แม่นครับ
อีกทั้งยังมีทักษะทางด้านคิดคำนวณ เฮ้ย นี่นี่นี่กูเอง
เออกินสามเขาฮอต
นี่มานี่นี่หลบหลบกูเอง นี่แหละครับคือความสามารถบุคลากรวินของเรา
พี่ไปส่งหน่อยเร็วๆฉันรีบเร็วๆ
ไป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 
ฉันนัดเพื่อนไว้เร็วๆด่วน
ไป ผมด้วยน้อง เพื่อความปลอดภัย
และวินของเรายังใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานตามมอก
พนม
อ่ามีหยังบ่ยาย
ลุงจะไปลาดพร้าวหรือไปทางไหนอ่ะ
โอ้ลาดพร้าวติ
เออ
ตรงไปนี่เด้อซื้อไปนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายฮอดจัด
เนี่ยไปทางนี้ใกล้กว่าเนี่ยออกซ้ายไปเนี่ยเจอห้าแยกลาดพร้าวเลี้ยวขวาตรงไปอย่างเดียว
ทางนี้ก็ไกลนี่เขาซอยน้อยๆบางเนี่ยป้ากล้วยใกล้กว่าหลายไปอยู่ทุกมือ
นี่ใกล้
บ่แม่นบ่แม่น
ผมเนี่ย ไปทุกมือ
ๆมาเมื่อวานผมมาเมื่อวาน
ไปเสื้อค่อย
ครับอยู่ทุกมือ
เนี่ย
นี่
ไป
วินของเรายังมีบริการสอบถามเส้นทางฟรีอีกด้วย
ทางนี้ใกล้กว่า ไปทางนี้นะ
ลุงครับไปทางนี้ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าป่าตรงนู้นอ้อมไปเลยนะครับ ตรงไปทางนู้นเลยนะครับลุงเข้าใจนะครับ เร็วเร็วเร็ว เป็นยังไงบ้างครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะรู้จักวินมอเตอร์ไซค์ของพวกเราดีพอ
มี หาแย่งซีนกูหมดเลย อ้าวเฮ้ยพวกมึงไม่หาทำมาหากินเหรอขับลงขับวินนี่
โอ้ ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่พากันทำมาหากินเลย เล่นกันอย่างเดียวพวกมึงเนี่ยเฮ้ย
มาร่วมกันสร้างสังคมกันให้น่าอยู่นะครับ
ด้วยการเปิดไฟและใส่หมวกกับพวกเรานะครับ ไป